โอเค เครื่องสีความเร็วตั้งแต่ ยี่สิบ แผ่นถึง ห้าสิบ แผ่นต่อนาทีนะครับ อาการภาพซ้อนหรือเบลอนะครับ ก่อนจะทำก็จะเห็นภาพตามนี้นะครับ นี่ นี่ นี่ตามนี้นะครับ มันจะเป็นภาพซ้อนๆนะครับผม นะครับ วิธีการแก้ไขเลยครับ หนึ่ง กดไปที่ปุ่ม Home นะครับ ตอนที่หนึ่งก็กด User Function ต่อไปก็กดที่ General นะครับ ขั้นตอนที่สองก็กดที่ Admin แล้วก็ใส่ตรง Password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็กดคำว่าโอเค ตอนที่สามกด General อีกทีหนึ่งครับผม แล้วกดปุ่มที่ เอ เอ ตรง Regis นี่นะครับ แล้วกดคำว่า Yes นะครับ อันนี้รอจนกว่าเครื่องจะหยุดการทำงานนะครับผม แล้วกดฟังก์ชันเคลียร์ตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาดูภาพว่าก่อนทำหลังหลังทำนะครับ อันนี้ก่อนทำคืออันนี้ และหลังทำจากปรับ เอ เอ แล้วก็จะมาได้ตามนี้ภาพก็จะไม่ซ้อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ